สวัสดีครับ Mercedes-By Amnat ครับวันนี้นะครับผมก็อยู่กับ Mercedes-AMG C43 Coupe นะครับคันนี้จะเป็นเครื่องแรงๆของ AMG นะครับสำหรับไซส์ C Class นะครับที่เป็นคูเป้ก็เป็นรถที่ขับสนุกแน่นอนนะครับคันนี้เพราะว่าลูกค้าเนี่ย ยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาดู นะครับเดี๋ยวมาสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะครับว่าชอบอะไรในรถรุ่นนี้นะครับเบื้องต้นก็เดี๋ยวผมพาดูรถรอบคันกันนิดนึงนะครับสำหรับรุ่น C43 Special คันนี้นะครับ สำหรับชุดแต่งรอบคันนะครับนี่ก็จะเป็นแบบ AMG นะครับกระจังหน้าโลโก้ดาวใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ AMG นะครับ ก็ด้านล่างก็จะเป็นตัว ครีบนะครับสีดำนะครับใหญ่ๆดุๆกันเลยนะครับ สำหรับไฟหน้าก็จะเป็นแบบ Multi Beam LED นะครับ ในส่วนของล้อแม็กนะครับก็จะเป็นแบบสีดำด้านนะครับ ดูดุๆกันเลยนะครับมาพร้อมกับล้อยางขนาดนะครับด้านหน้า 225/40 R19 นะครับ สัญลักษณ์ Bi-Turbo 4MATIC นะครับแล้วก็ในส่วนของพวกคิ้วกระจกครับก็จะเป็นสีดำนะครับ ก็จะตัดทำให้รถดูดุนะครับ คันนี้ติดฟิล์มแบบ 60-80 เลยนะครับดุมากๆคันนี้นะฮะ สำหรับยางล้อหลังนะครับจะได้อยู่ที่ขนาด 255/35 R19 นะครับ มาดูดีไซน์ด้านหลังกันนะครับ สำหรับปลายท่อก็จะเป็นแบบปลายท่อออกข้างละ2นะครับ สีดำนะครับดูเลยตัว diffuser ด้านล่างก็จะใหญ่ๆสีดำนะครับ นี่แล้วก็จะมีตัวสปอยเลอร์นะครับ สัญลักษณ์ AMG ด้านนี้นะครับแล้วก็จะเป็น C43 ทางด้านท้ายด้านขวานะครับสปอยเลอร์ก็จะ ใหญ่พอสมควรอยู่นะครับตัวนี้ ทีนี้มาดูในส่วนของภายในครับ สำหรับภายในนะครับนี่ก็จะเป็นแบบ AMG นะครับคันนี้ผมติดเพจให้ลูกค้าไปแล้วนะครับนี่ จะเป็นคันที่112คันนะครับใน120นะฮะ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูนะครับ เสียงจะกระหึ่มนิดนึงนะครับสำหรับ AMG นะครับคันนี้ นี่จะมีตัวปรับโหมดการขับตรงนี้ด้วยนะครับเท่ๆเลยพวงมาลัยก็จะเป็นท้ายตัด ลาย AMG นะครับ สวยๆเบาะก็จะเป็นแบบเดินด้ายแดงนะครับ นี่ครับสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันนิดนึงเนาะ สำหรับ AMG เครื่องคันนี้นะครับจะเป็นเครื่องเบนซินนะครับ ขนาดของเครื่องก็จะอยู่ที่ 3,000 ซีซีนะครับเป็นเครื่อง V6 นะครับนี่ เครื่อง V6 390 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 520 นิวตันเมตรนะครับอันนี้แรงแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะครับว่าชื่นชอบอะไรในรถรุ่นนี้นะครับถึงเลือกซื้อเป็น C43 Coupe คันนี้นะครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับนิดนึง
ค่ะ
ก็ ที่เลือกเป็นรถรุ่น C43 Coupe เนี่ยครับชื่นชอบอะไรกับรถรุ่นนี้ครับ
เพราะว่ามันดูแบบสปอร์ตแล้วมันก็เท่
ครับ
เห็นครั้งแรกก็ถูกใจเลย <chuckles>
แล้ว ตอนดูข้อมูลก็คือดูมาจาก YouTube ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะดูจากยูทูบ
ก็คือเห็นผมจากในช่อง YouTube
ใช่
ทีนี้เคยมีได้ดูแบบเซลล์คนอื่นด้วยไหมครับ
หมายถึงยังไงนะคะ
แบบเปรียบเทียบข้อมูลอะไรเงี้ยครับ
ตอนแรกดูอีกรุ่นหนึ่งไว้แต่ว่าพอดีเห็นรุ่นเนี้ยมันออกใหม่พอดี
ครับ ครับ
แล้วมันเป็น limited edition เนาะมี 120คันก็เลยเออเอารุ่นนี้
ครับ
ค่ะ
แล้วจากที่เราคุยกันก็ คุยกันไม่นานนะครับก็โอนจองให้ผมเลย
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้การบริการระหว่างแบบ เรื่องรถเรื่องไฟแนนซ์อะไรอย่างเงี้ยครับของอำนาจนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็เร็วดีค่ะง่ายดี
<laughs> แล้ววันนี้มารับรถเห็นรถของเราแล้วเป็นยังไงครับสวยถูกใจเหมือนที่คิดไว้ไหม
<laughs> ค่ะสวยถูกใจค่ะ
ครับผม
ค่ะ
วันนี้ก็จะเดินทางกลับ
กับ
อุทัย
ใช่ค่ะใช่เลย
เดี๋ยวขับคันนี้เดี๋ยวซิ่งไปตลอดทางแน่นอนเลย
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
<laughs> สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ให้ผมได้ดูแลนะครับหวังว่าจะมีคันอื่นอีกเนาะ
ค่ะ หวังว่าค่ะ <chuckles> ค่ะ
<laughs> ครับผมขอบคุณนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับในการส่งมอบรถอีกหนึ่งวันนะครับเป็นวันดีๆสำหรับลูกค้าแล้วก็สำหรับอำนาจนะครับ วันนี้ลูกค้าก็ เดินทางมาจากจังหวัดอุทัยธานีเลยนะครับเพื่อมารับรถที่โชว์รูมเบนซ์ BKK นะครับตอนแรกก็ผมว่าจะเอาไปส่งนะครับแต่ว่าลูกค้าอยากเดินทางมารับที่โชว์รูมนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ 0946515697 ครับ Line ID kaibenz KAIBENZ นะครับผม ไม่ว่าคุณจะชื่นชอบ Mercedes-Benz รุ่นไหนนะครับกดติดตามช่องของผมไว้แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารของ Mercedes-Benz ครับ และถ้าชื่นชอบ C43 Special Edition นะครับผมยังเหลือสีเทานะครับอีก1คันราคา 2,590,000 บาทไม่ใช่ราคา 4,590,000 บาทนะครับเพจ number จะเป็น หมายเลข107นะครับ รุ่นนี้ทำมาแค่120คันแล้วผมเหลือคันเดียวคันสุดท้ายแล้วนะครับถ้าสนใจยังไงก็รีบติดต่อเข้ามานะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ